โอ้ยทุกคนนะครับ วันนี้ก็ เราก็มาอยู่ในเกม Legends of Runeterra หรือ LOI อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมก็ Yui Towako เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้หลังจากที่เราไม่ได้เล่นนานแล้วก็ คลิปสอนที่มีคนคอมเมนต์มา ผมจะทำคลิปหน้านะครับ แล้วก็ตอนนี้อาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามาในไมค์ผมบ้าง เพราะว่าเนื่องจากผม cast เกมที่ วิไลนะฮะวิทยาลัยอยู่แล้วก็ที่วิทยาลัยเฮ้ยลิ้นพัน เอาเป็นว่า cast ที่วิทยาลัยแล้วคราวนี้ว่ามันมีงานจัดขึ้นนะคะเป็นงานจัดตลาด ของทางวิไลซึ่งทำให้มันมีเสียงเข้าไมค์แน่นอนเป็นเรื่องปกติ แล้วตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆของผมนะฮะ วันนี้ก็จะมา cast ของเด็กเอ้ย ลิ้นพันอีกแล้ว cast deck เดมาเซีย หรือว่าจะเล่น deck เริ่มต้นดี ตอนนี้ก็ยังคิดอยู่ว่าจะเล่นอะไรดี วันนี้แค่มาเล่นอัดเฉยๆแหละครับ งั้นผมจะเล่นของเดมาเซียแล้วกัน เล่นกับผู้เล่น ส่วนคลิปสอนสรุปผมทำแน่ๆแหละ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เพราะผมรู้สึกว่าการสอนมันเป็นการที่ละเอียดอ่อนในเพราะว่ามันเป็นเกมไพ่แล้วมันมีถ้าให้พูดหมดมันก็คงใช้เวลานาน แล้วนี่ก็เป็นการอัดไว้เฉยๆ อัดไว้ลงเฉยๆ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมา 2-3 วัน แต่ไม่รู้ว่าอัดดองไว้ไม่รู้ว่าจะเอามาตัดหรือเปล่า ระหว่างรอคน โอ้โห deck เขาก็จะเป็น deck ไอของเมืองน้ำแข็งกับเดมาเซีย เขามีฟิโอราด้วย รู้สึกว่า deck เขาจะน่ากลัวมากเลย deck ผมจะเป็น deck ของกาเลนแล้วก็ฟิโอรานะฮะ แน่นอนว่าเราจะเอาการ์ด mana เยอะๆออกไปก่อนแล้วเอา mana น้อยๆมา ตอนนี้เราไม่มี unit เกรดหนึ่งเลยฮะ เรียกเป็น vanguard อีกแล้ว unit mana หนึ่งแล้วกัน นำเป็นคนเลือกฝ่ายแรกด้วย ไม่นะ เราจั่วเกลือ อ้าวส่งสติกเกอร์ผิดเลย มือลั่นส่งสติกเกอร์ผิดจะกดโปโลส่งสติกเกอร์ผิด สิ่งที่น่ารักที่สุดในเกมและสำคัญที่สุดในเกมไม่ใช่ Nexus ครับ แต่ว่ามันคือโพโลครับ สิ่งที่น่ารักที่สุดคือโพโลไม่ใช่การ์ดหรือว่า Nexus ครับ เลือกแล้วสักผมกดผิดอีกแล้ว ผมจะกดโปโลอ่ะ เขาอัญเชิญน้องนกมา น้องโคโทริ เลิฟไลท์ก็มา โคโทริ เดี๋ยวเรา Photoshop แปะหน้าโคโทริไปด้วย ก็เปิดอ้าวก็ส่งลุงบรามไฮมา ลุงบราม ลุงบรามนะ ลุงบรามแปะภาพลุงบรามไว้ <laughs> เดี๋ยวเราเอาไปตัดตอน <laughs> ในนี้อีกทีหนึ่ง โอ้ เสียงกรี๊ดโคตรดังเลย เขากรี๊ดกราดกันอีกแล้ว เราเมื่อกี้เราลงอ่ะถูกแล้วลงอันนี้สวนไปอ่ะ อันนี้ฝั่งเขาจะมีสอดแนมเขาจะตีได้2รอบนะฮะ แน่นอนว่า เราสวยแน่เขาใช้โปโลอีกแต่ว่าเขาไม่มีโปโลเขาใช้ทำไมวะสงสัยเขาจังเลยเราจะเอา unit ของเราลงไป แต่ว่าขึ้นอยู่ที่ว่าเขาจะบล็อกไหมเขาเลือกที่จะบล็อกอันนี้เราก็จะสวนด้วยใช้เวทที่เรียกว่าเวทฉับพลันเป็นเวทบวกเกาะนะครับเราก็จะไม่เสีย turn ของเรา ตอนนี้น้องนกโคโทริครับได้ตัวแตกเรียบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ น้องโคโทริน่าสงสารจังเลย ผมว่าผมดู Love Live มากเกินไปแน่เลยอ่ะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่แหละไม่คุยคนเดียวอีกแหละ
มันไม่น่าเหลือแล้วล่ะ
ไม่นะพี่นายตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนอาจจะพูดกับเพื่อนบ้างหรือเสียงเพื่อนเข้าไมค์บ้างก็ขออภัยด้วยนะฮะ เขา heal Nexus ตัวเองนะคะอัญเชิญแล้วก็ heal Nexus ตัวเอง เราก็จะไม่ยอมฮะเราจะ buff นะฮะ แน่นอนผมจะ buff ให้5 5 บวก 5ก็คือเลือดแล้วก็การโจมตี5 บวก 5เพื่อให้โจมตีแรงขึ้นนะฮะ แล้วเขาก็ไม่ยอมโจมตีมาแล้วเขาก็สลับกลับมาเหมือนเดิม ผมจะลง unit สวนไปเลย จะลงสวนไปเลย ผมจะลงสวนทันทีเพราะว่าเขาคงไม่มีอะไรกันแต่ว่าก็ต้องการเรื่องเวทของเขาเพราะว่านั่นไงเขาเอาเวทเดี๋ยวเขาใช้โปโลสแน็ค เขาคงจะบวกโปโลในมือแน่เลยอ่ะเขาบอกว่าเขาบอกโปโลในมือแน่ๆสัมผัสได้ ผมจะไม่ให้เลือดของตัวนี้เสียเพราะว่าผมคิดว่า เอากันไว้ดีกว่านะ ไม่รู้สิผมคิดว่า ผมไม่อยากให้ตัวนี้เลิกรถเพราะว่าถ้าเลิกรถอ่ะมันจะเสียเปรียบมากๆผมขอล่ามาเรียไว้ก่อน หรือบางคนอาจจะคิดว่าการที่ผมทำเนี่ยมันอาจจะทำให้ดูแย่แต่ว่าสำหรับความคิดผมผมอยากทำแบบนี้มากกว่า แต่เขาโจมตีแล้วผมกลัวเขาเชิญโปโลมากเลยอ่ะเพราะว่าเขา buff โปโลไป2 2 3 2หรือ3รอบวะ โอ้ยอันนี้ที่ความจำสั้นแต่นั่นยาวโอ้โหโปโล นั่นไง buff โปโล buff โปโล8เราเงียบๆไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราอัญเชิญนี่มาให้นิดนึง เขาจะตีไหม ขอดูการ์ดก่อนครับว่าชินเลินเชิญ เราไงเขาก็อันนี้อยู่แล้ว ยังไงเราก็ต้องจัดการ unit ของเขาก่อน ตอนนี้ในมือผมไม่มีแชมเปี้ยนแล้วผมกังวลว่าในมือเขาจะมีพวก unit โหดๆมากเลย หรือว่าเวทลบทางหรือแก้ทางเพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้ที่เขาเงียบไปนั่นไงเขาใช้เวทบวก ตอนนี้อย่างน้อยโปโลเขาก็เหลือหนึ่งแล้ว ตาหน้าเราจะส่งตัวนี้ไป ส่งไปตายแหละ ผมจะลงโจมตีไปเลยดีไหม ผมคิดว่าผมลงโจมตีเลยแล้วกัน ผมลงโจมตี ผมจะไม่เสียโอกาสรอบนี้ไปเด็ดขาด ผมจะลงโจมตีเลย ผมจะลงโจมตีแต่ว่าขึ้นอยู่กับเขาว่าเขาจะใช้ skill โต้กลับผมไหม เพราะว่าเขามี mana เยอะ นั่นไงเขาใช้ mana โต้กลับ อันตรายมากๆเลยทีนี้ อ่าฮะ อ้าว เขาเลือกที่จะกันฝั่งนู้นหรือเอาเขาย้ายฝั่งบ่อยจังเลยอะ อะไรของเขาครับเนี่ย เขาใช้เวทเพิ่ม เวทนี้เหมาะสมกับพันธมิตรแล้ว โอ้ เอาไร้กาดนะเนี่ย บวกถาวรไหมวะ ดูเช็คแป๊บ แกนมิตรในรอบนี้และการ์ดใบนี้สามารถบล็อก unit ว่องไวในรอบนี้ได้ แต่บวกแค่ในรอบนี้ ผมไม่เอาด้วยหรอก ผมไม่อยากเสียตัวของผมไป ผมขอทำอย่างนี้แล้วกัน ผมจะค่อยๆต่อในซัดเขาไปทีละนิด ผมเล่นแบบไม่เชิงมีหลักการ ผมเล่นแค่ทำการวิเคราะห์เท่าที่ผมวิเคราะห์เกมได้เท่านั้นเอง จากประสบการณ์ที่ผมเล่น ผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว เพราะว่าเนื่องจากติดเรียนที่วิไล เพราะว่างานเยอะมาก ตอนนี้ฝ่ายเขาเป็นฝ่ายเริ่มก่อนฝ่ายโจมตี แถวนี้ผมไม่มีการป้องกันแล้ว แล้วเขาตี11เขาก็ยังใช้เวทอะไรผมไม่รู้นะ โอ้ เวท เขาตี22ถ้าผมไม่กันคือแตกแน่นอน เราจะเงียบๆไว้ก่อน 11 11 22ให้พ่อเล่นเถอะครับ <laughs> บอกตรงๆแค่นี้เลยให้พ่อเล่นเถอะครับ ผมผ่านเลยกัน แต่ถ้าเขามีแบบว่องไวอีกก็พวกเราเตรียมตัวแตก เด็กโปโลน่ากลัวจริงก็น่ากลัวตรงนี้แหละครับโปโลอ่ะ เพราะว่ามันบัฟกันโหดมาก เขาจะใช้เวทอะไรอีกนะ ทำลายตัว ผมว่าผมจะรักษา2ตัว ผมรักษาไว้สักประมาณเอาบวกอย่างนี้เลยกัน เวทเร็วมันจะเร็วกว่าเวทช้านะฮะ เราแค่รอเวทช้าอย่างเดียวเวทช้าออก แต่ตอนนี้ผมไม่มีมานาพอที่จะใช้การ์ดที่เหลือแล้ว แล้วการ์ดที่เหลือก็ไม่สามารถตอบโต้ของเวลาเขาโจมตีได้แล้ว เขาเลือกที่โจมตีมาผมเลือกที่จะใช้ตัวนี้บล็อกเพราะว่าถ้าผมไม่บล็อกผมมีโอกาสแตกพ่ายแน่นอน แล้วก็การมาเรียของผมตอนนี้ได้หมดลงแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมสเกมแบบว่าตอนนี้เกมตึงมาก ถ้าผมลงอ่ะเขาอาจจะลงสวน เพราะฉะนั้นผมจะลงโจมตีเลย ผมจะได้โจมตีเขาด้วยเร็วที่สุดเพราะว่าผมมีโอกาสที่จะปิดเกมเขาได้แล้ว ถามว่าทำไมผมพูดอย่างนั้นเดี๋ยวก็รู้แต่ถ้าเขาไม่สวนผมกลับก่อนผมกลัวว่าเขามีมานาเยอะแล้วเขาจะอาจจะสวนกลับได้นั่นไงเขาลงเวทแล้ว เขาอาจจะเวทแช่แข็งเวทต่อสู้เหรอ ผมคิดว่าอย่างนี้ ผมจะปล่อยดีไหมถ้าปล่อยผมก็เสียสองใช้ผมก็เสียสอง ผมว่าผมทำอย่างนี้ดีกว่า ผมเอาอย่างนี้เลยดีกว่า ผมจะเสียแล้วตาหน้าผมโดนโจมตีแน่เลย ผมว่าผมตอนนี้ผมไม่มีโอกาสชนะแล้วเพราะว่า เขามีการ์ดอันนี้แล้วผมกำลังจะตัวแตก แต่ว่าเขาเมื่อกี้เกมเขาน่าจะ จบ turn เลยพอตาหน้าเขาจะได้ตีเลยแต่เขายอมให้ผมเรียกอันนี้ออกมา หรือว่าเขามี unit ที่เรียกอันนี้มาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่า เขาเลือกที่จะบวกต่ออีกรอบหนึ่ง ผมก็เลือกที่จะบวกเหมือนกัน ผมก็เลือกที่จะบวกเหมือนกัน เมื่อกี้ถ้าเขาปล่อยจบผ่านเลยเขาโจมตีผมทีเดียวแพ้เลยนะ เขาเลือกที่จะเชิญอันนิต unit ออกมาซึ่งผมคิดว่ามันไม่โอเคเลยอ่ะ ผมจะปล่อยผมใช้ในทักเซนเอ้ยแทง ผมจะให้เน็กซัสผมแทงไป ผมไม่รู้นะว่าเขาคิดอะไรอยู่ในหัวว่าเขาจะชนะแบบไหน ผมไม่รู้นะครับตอนนี้ วันนี้ผมจะ cast แค่รอบเดียวนะ ผมจะ cast แค่รอบเดียว ผมจะตัวนี้มี skill คือเมื่อต่อสู้มันก็จะบวกอย่างนี้แหละที่จงใจเอาไว้ให้มันเป็นอย่างนี้แหละ เขาจะโปโลลงมาไหมหรือเขาจะเก็บโปโลไว้ เขาเลือกที่เอาโปโลลงมาฮะ แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าอะไรเขาเลือกที่จะบวกเลือดให้โปโล เขาเลือกที่จะ buff โปโลเขานะ อ่ะฮะเขา buff โปโลไปแล้วแล้วเขา turn ของเขาเขาจะอัญเชิญเขามีการ์ดอยู่ใบเดียวเขาผมไม่มั่นใจว่าเขาจะใช้ buff ตีสองรอบตัวนี้อัญเชิญน้องโคโทริอีกแล้ว สุดท้ายผมก็จะเรียกเขาว่าโคโทริจริงๆใช่ไหม ผมว่าน่าจะใช่แหละ โอ้การ์ดใบนี้ก็ขึ้นมาก็ดีครับ ผมจะถ้าเป็นผมตอนนี้ผมคิดไว้อยู่ว่าถ้าเขาโจมตีเขาจะโจมตียังไงยังไงผมก็จะแทง Nexus อยู่ดีฮะ แต่ตอนนี้เขามีการ์ดบนมือผมคิดว่ามันมีโอกาสเยอะมากที่เขาจะเป็นการ์ดเวทสวนกลับมา ถ้าเป็นการ์ดเวทสวนกลับมาผมมีโอกาสที่ฟิโอล่าจะสวยได้ตอนนี้ ผมก็อยากรู้นะว่าอะไร อย่าไปสนใจแชทเลยฮะอย่าไปสนใจเลย ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ติดงานหรือไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมมันก็จะมีคนทักมาเยอะแหละ เอ๊รู้สึก เขาเลือกที่จะบัฟฮะ ผมจะทำอะไรตอนนี้ผมขอคำนวณมานาแป๊บนึง ผมคิดว่าผมเงียบๆไว้ก่อนดีกว่า ผมเงียบๆไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนหน้าเขาจะไม่มีมานาขัด ผมว่าเขาเล่นผิดจริงๆ แล้วก็ผมจะเลือกที่จะฆ่าแชมเปี้ยนของเขา ผมเลือกที่จะฆ่าแชมเปี้ยนของเขา ตอนนี้ผมทำให้ฟิโอล่าเป็นอมตะนะคะ การ์ดใบที่แล้วเป็นอมตะแต่ผมไม่รู้นะ ผมไม่ได้ตามข่าวว่าอันนี้หรือเปล่า ตอนนี้ผมสนแค่ว่าผมจะจัดการยังไง ผมเลือกที่จะโจมตีเลยแล้วกัน ผมไม่สนผมเลือกที่จะโจมตีฝั่งของเขาก่อนเลย ผมเลือกที่จะทำลายตัวหัวของเขาก่อน อีกอย่างยังไงเขาก็ต้องกัน ถ้าเขาไม่กันคือเขาแตกพ่าย แน่นอนว่าเขาอาจจะเกมก็ได้ถ้าเขาไม่กัน ตอนนี้ผมก็ยังอ่านเกมเขาอยู่ เขาเลือกที่จะกันนะฮะ เขาเลือกที่จะกัน เราใช้ฟิโอล่าทำลายก่อนเลยกัน โปโลของเขาได้แตกพ่ายไปเรียบร้อย แล้วออกมาเป็นน้องอันนี้น้องโปโลอีกตัวหนึ่ง ผมให้ฟิโอล่า level up ก่อนแล้วกัน ฟิโอล่า level up เรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้ผมก็จะอัญเชิญน้องออกมาอีกคนนึง แล้วผมก็จะจบ turn ครับ เป็น step การเล่นของผมนะ บอกเลยว่าถ้าเรามีการเล่นเราจะแบบว่าตีแบบ300% อันนี้ก็แบบอันนี้ผมแค่อ่านเกมเล่นๆนะผมสงสัยมากเลยคำจริงอะตอนนั้นอะเขาไม่น่าอัญเชิญ unit ออกมาเลยอะถ้าเขาอัญเชิญ unit ถ้าเขาไม่อัญเชิญ unit นะเขาชนะผมไปแล้ว แต่เขาเลือกที่จะอัญเชิญอะ คือขัดใจมาก เขาเลือกแช่แข็งฮะ เขาเลือกที่จะแช่แข็งเฟียโอ เขาใช้เวทช้า ผมไม่สนใจฮะ ผมใช้ buff อันนี้ก็ได้ฮะ อย่างน้อยมันก็บวก33แก่ unit ทุกตัวในสนาม อย่างน้อยผมก็อันนี้ได้ ผมจะบวกอย่างนี้ แล้วก็เอาเฟียโอไปตบ อย่างน้อยเฟียโอกันดีสุดครับ เพราะว่าอย่างน้อยเฟียโอก็เป็นอมตะตอนนี้แล้ว เฟียโอทำแต้มน่าจะดีสุดนะตอนนี้ แล้วผมก็จะเชิญ unit อีกตัวหนึ่งลงไป ซึ่งผมก็ไม่อยากจำชื่อ unit หรอกขี้เกียจจำแค่แชมเปี้ยนก็พอ ผมจะลากลงไปอย่างนี้ทีเดียวปึ้ง แล้วผมก็จะเสริม unit นี้ให้อันนี้ขึ้น แล้วผมก็จะโจมตีทันที เพราะว่าตอนนี้ฟิโอล่ายังไงเขาก็แพ้ แบบ300%เป็นการชนะที่แบบว่า ผมว่าฝ่ายตรงข้ามเขาเล่นพลาดไปหน่อย อะไรเงี้ยครับ แต่ว่า แน่นอนว่ามันก็เป็นชัยชนะที่เราโอเคเราอ่านเกมได้ ผมดีใจนะที่ผมอ่านเกมได้ขนาดนี้ เราได้หลังการ์ดเดมาเซียแล้วครับแต่เรามาดูกันว่าหลังการ์ดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมาใช้กันเลยดีกว่า เอาไว้คลิปสอน เดี๋ยวผมมาทำคลิปสอนให้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมไปรับของดีกว่าเอ้ยลืมรับของ ใจร้อนจริงๆ ยังไม่ได้รับของเลยแต่จะเปลี่ยนหลังการ์ดแล้ว หลังการ์ดเดมาเซีย ถ้าจริงนะ ถ้าขยันปั๊มนี่คงได้นานแล้วแหละ โอ้เรานี่อยากใช้งานอันนี้เจาะเพราะว่าเราอยากจัด deck มังกรเหมือนกัน ตอนนี้การ์ด deck เดมาเซียของผมก็ใกล้สมบูรณ์แล้วครับ เดี๋ยวผมจะดู การ์ดแล้วกัน ผมจะดูของเดมาเซีย ของภูมิภาคเดมาเซีย ผมก็จะดูที่ยังไม่ได้ครอบครอง ไม่ใช่นี้ ยังไม่ได้ครอบครองก็จะเป็นแชมเปี้ยนเผ่ามังกรฮะ ที่ออกมาเมื่อไม่นานมานี้แล้วก็ของส่วนบางส่วน อะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็พวกการโจมตี support หรือการโจมตีสองรอบหรือการสอดแนมนั่นเอง ตอนนี้ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนการ์ดเล่นกันดีกว่า ถ้าเสียงเข้าก็ต้องเข้าใจหน่อยนะครับ ว่าอันนี้เราได้ใช้หลังการ์ดเดมาเซียแล้ว เรียบร้อย ผมก็ มา cast แค่นี้แหละครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมสัญญาว่าผมจะ ทำการสอนเรื่อง LOR แน่นอน แต่ว่าผมอาจจะสอนไม่ดีเท่าคนอื่นเนาะ แต่ว่าผมจะพยายามทำให้มันดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้ งั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ さよなら บ๊ายบาย สำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องเรานะคะ หรือว่าอุดหนุนคอมมิชชั่นเราก็สามารถไปที่Facebook Yui towako ให้เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้ description นะฮะ แล้วก็ ถ้าใครอยาก donate ก็ donate ผ่าน wallet ได้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้า さよならทุกคน บุยบุย